อภิวาทฝ่าพระบาทพระศาสดา อีกธรรมาพระดำรัสทรงตรัสสอน ตลอดทั้งมวลพระสงฆ์ทรงศีลสี่นิกร อันบวรเลิศล่าบรรดามี ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระศรีวรยานที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ความสุขความเจริญเยือกเย็นในธรรม จงมีแก่คุณโยมพ่ออุบาสกคุณโยมแม่อุบาสิกาท่านกัลยาณมิตรผู้ใจบุญทุกท่าน มันมีถนนสายหนึ่ง ที่ยาวที่สุด เป็นถนนที่จะต้องทำด้วยตัวเอง จะไปของบประมาณจากหน่วยงานต่างๆก็ไม่ได้ ถนนนั้นคือถนนชีวิต เป็นถนนที่ยากจริงๆคุณโยม เป็นไงผ่านมาปีหนึ่ง ถนนชีวิตของโยมก็คงจะเจอทั้งผิดหวังสมหวัง เพราะฉะนั้นโอกาสดีเหลือเกินที่ยังมีชีวิตอยู่มาถึงปีนี้ โอกาสดีโยม ถ้าบุญไม่มีก็ตายไปแล้วแหละเนาะ อย่าว่าแต่โยมธรรมดาเลย ขนาดห่มผ้ากาสาวพัดแล้ว โยมก๊อบมันจะไปทำให้สึกได้ ฮะ เนี่ยโยมโยม ตั้งใจดีๆเด้อศรัทธาอย่าเสื่อม ศรัทธาให้มั่นคง เมื่อเช้านี้เอ้ยเมื่อเมื่อสองวันนี้มีโอกาสไปกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไปถวายสักการะ เจ้าคณะเจ้าคุณจังหวัดเกษียณอายุ แล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ไปด้วย เป็นที่ศึกษาจังหวัดจังหวัด คณะสงฆ์ หมดทุกอำเภอในเขตจังหวัดมหาสารคาม ไปถวายสักการะ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัด คือท่านพระมหาอัฐพงศ์ ท่านพูดโอ้ยพูดดีเหลือเกินโยม ท่านพูด ฟังแล้วน้ำตาไหล ท่านบอกว่า พระเจ้าพระสงฆ์เรา ได้มีชีวิตอยู่เพราะญาติโยมใส่บาตรให้ ญาติโยมได้ใส่บาตรให้ ใส่ทุกวันทุกวัน นับเป็นปีก็สามร้อยกว่าวัน หลายปีก็หลายขึ้น ถ้าจะมาตักมาตวงเป็นกิโลแล้วก็คงหลายกิโล แต่เสียใจเหลือเกินที่ช่วงนี้ กำลังมีข่าวข่าววิกฤตกับคณะสงฆ์ ผมเสียใจเหลือเกินท่านว่า เมื่อมามองดูท่านพูดแล้วก็ซึ้งใจคุณโยม โยมอุตสาหะพยายามใส่บาตรให้ทุกเช้าทุกเย็น ดอกไม้ธูปเทียนเสียสละเพื่อความอยู่ของพระเจ้าพระสงฆ์ พอเกิดวิกฤตอย่างนี้ก็กลัวโยมจะศรัทธาไม่มั่นคง กลัวจะหวั่นไหวกลัวจะวอกแวก เมื่อเช้านี้ เป็นวันพระ โยมวันตะลอกก็ไปเยอะก็แล้วว่าโยมเอ้ย อย่าวอกแวกเด้อศรัทธาตั้งมั่นเด้อ อย่าไปหวั่นไหว แล้วก็บอกพระด้วยว่า พระเจ้าพระสงฆ์เรานั้นน่ะ ฉันภัตตาหารจากมือญาติมือโยมแล้ว ก็พยายามทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์หน่อยเด้อ พวกเราไม่ไม่ใช่เจ้าฟ้าเจ้าคุณ ที่จะมีเงินให้โยมเหมือนกับโยมก๊อฟหรอกเนาะโยม ไม่มีเงิน <laughs> มีแต่คุณธรรมนี่แหละที่จะให้ เนี่ย เพราะฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่อันนี้โอ้ย โยมก็ว่าไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นศรัทธาอย่าวอกแวกอย่าโยมเด้ออย่าวอกแวกอย่าหวั่นไหว นั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดทุกวงการ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เอถะปัตถิมังโลกัง ยะถาสถุปมังวิสีทันติ นัตถิสังโฆวิชานตัง สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการ ดูราชรถที่ควรเขาหมกอยู่แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไหม บอกโยมในที่นี้เลยว่า คณะสงฆ์แม้แต่หลวงพ่อพูดอยู่นี้ก็เหมือนกันอาตมาพูดก็เหมือนกันที่พูดอยู่นี้ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่สลดใจกับข่าวนี้นะ สลดใจจนแทบจะมองหน้าโยมไม่ได้สลดใจเหมือนกันโยม สิ่งที่มันไม่น่าเกิดมันก็เกิด เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเลยโยมเด้อ เมื่อเรามาสู่โลกแล้วมันก็มีทุกอย่าง มันมีทั้งคลื่นเล็กมีทั้งคลื่นใหญ่ มีทั้งลมมรสุม พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าในวัฏสงสารอันยาวนานนี้ ไม่มีใครจะถ้าเลือกได้นอกจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเข้ากับพุทธภาษิตว่า บัณฑิต ต้องสอนตัวเอง ให้สมควรแต่ธรรมะซะก่อนจึงไปสอนคนอื่น เลี้ยงบ้าน ปีแล้วมานี่เลี้ยงบ้าน เลี้ยงบ้านผัดคนเลี้ยงบ้านเนี่ยเขาจะตั้งสีเดเลี้ยงบ้านเนี่ย เราคนละกวด เงาพอปูก็จะไม่กินดีหลายเหล่าในกระไดบ่ต้องกินใจคือ ไก่เห็นละโต ไปเลี้ยง เท่าก้นจ้ำผัดแม่นเท่ามีลูกไส้เจ็ดปี ไปเลี้ยงบ้านน้ำพอ เลี้ยงบ้านแล้วพอรับเศษเหย้าปะปูบ่ล่ะเหย้าปะปูบ่กินหลายเด้ กินจอกเดียว แต่บางคนนอกเหย้าปะปูนี่สามขวดก็บ่อิ่มว่ะ กินที่ยินกินยินกิน ลูกชายเจ็ดปีน่ะเห็นพ่อกินก็เลยไปขอ พอพอ ให้ผมกินน้ำแน่น้ำใสๆนั่น พอได้บอกว่าเด็กน้อยกินบ่เป็น เนี่ยนะกินเป็นแต่คนใหญ่น้ำใสๆเนี่ย มันก็เครียดให้พอ พอเครียดให้แล้วมันก็เข้าไปบ้าน บ้านพอมีไฟไม่ลูกอ่อน มันเอาแต่แม่ออกว่ามันขังลูกไว้ป่ะ ไว้พอแต่แม่ออกไปแล้วไฟน้อยมันบ่เห็นแม่มันก็แงะตัวตัวหันหน้าหันหลังงอง คอกแม่หน้าแล่นหลัง พอเมาเหล่าไปไปเห็น ก็เลยบอกว่า มึงมาโง่แท้ เอาแต่แม่มันออกไป ลูกมันก็ห้องทันตัวเพิ่นว่าพ่อว่า เด็กน้อยมันก็เลยบอกว่าพอ ฝ้วยน้อยกินหญ้าบ่เป็นดอกกินเป็นแต่ข้วยใหญ่เพิ่นว่าไปพอซ้อมเมาเหล่าเลย เนี่ยเพราะฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเรา อะไรอย่างอื่นไม่สำคัญ เดี๋ยวนี้มันวุ่นวายเพราะเราไปดูคนอื่น ไปดูคนโน้นไปดูคนนี้ก็เลยจิตใจวุ่นวาย ถ้าเราดูตัวเราเองแล้วมันจะสบาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือตัวเรา ตัวเรานี่แหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดมีค่ามากที่สุด พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอัตตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน พ่อพูดม่อนนี่คนกระเถียงพระ ตายคือบ่ยังพระตายเองคนอื่นหาไม่อย่างพระอีกละ ก็เลยบอกว่านั้นคนตายไม่ใช่คน ถ้าคนธรรมดาต้องพึ่งตัวเองก่อนมันมันทำไมพระพุทธเจ้าจึงบอกอย่างนั้นเพราะตัวเรามันสำคัญก่อนอื่นต้องสำคัญ เนี่ย ทีนี้ท่านพูดไม่จบ ท่านยังว่าต่อไปอีกว่า อัตหินาถัง ทุลปินาถังทุลพัง คนที่ฝึกตัวเองดีนั่นแหละจะได้ที่พึ่งอันได้ยาก จบตรงนี้โยมจบตรงนี้ เพราะฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่ ตัวเองสำคัญ เมื่อมาฝึกแล้วเราจะได้ที่พึ่งอันสำคัญคือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นโลกจึงอยู่อย่างนี้วันนี้ โยมมีชีวิตมีอัตภาพมีร่างกายสมบูรณ์ วาสนาบารมีมีชีวิตจนมาถึงวันนี้ เป็นวันที่จะต้องมาจบเข้าพรรษาอีกปีหนึ่ง จะต้องไปสู่ที่ฟังธรรมะเรียกว่าธรรมสัญจร อะไรจะไปโชคดีขนาดนี้ แม่นบ่โยมแม่ขันตายไปบ่ได้เห็นนี่แล้วแม่นบ่ใครที่ไปฟังอยู่นั่นแม่นบ่เฮ้ยยังจะโชคดีปะเนี่ย บ่ตายไม่เปลี่ยนปีหน้าก็บ่ตายตายอีกได้เลยดิไปอีกแม่นแม่นบ่ เออเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นเอาละโยมเนาะตัวเราเองสำคัญที่สุดและก็ขอบอกญาติโยมว่าศรัทธาอย่าคลอนแคลนเด้อถึงจะเป็นอย่างไรก็ให้ตั้งอยู่ในตัวของเราเองให้ศรัทธามั่นคง เออเมื่อเช้านี้โยมโยมมันว่าอย่างหนักเลยโยม ไม่มีโทรศัพท์ดอกแต่โยมมันมาพูดให้ฟัง มันเว่าผมมีแต่ฟังดีแม่ออก โยมแม่จะเมาบ่เมามันเว่าแม่ โยมก็มาใส่บาตรหลายๆแม่ มันบอกว่าจะไปให้พระนั่นให้หมาดีกว่ามาป้าเถอะมา มันคือบอกนักแท้ว่าสะดอก ก็เลยบอกว่าโยม ฉันเช้าเสร็จมาหาอาตมาหน่อยนะมันก็มา โยมเพื่อนเมื่อเช้านี้โยมว่าอย่างไงนะวะ ผมบอกว่าแล้ว ให้หมาดีกว่าให้พระ เจ้าคือเบาถือแท้วะ มันหัวหล่อเลย ยองมามันเบาถือ ก็เลยว่าโยมอาตมาจะอุปมาให้ฟัง โยมฟังนะ โยมเป็นคนเลี้ยงหมาใช่ไหมครับสมมติ ถ้าสมมติว่าหมาของโยมมีอยู่ตั้งสามสี่พันตัว แต่มันมีหมาเขี้ยเลื้อนตัวเดียว โยมจะฆ่าหมาดีให้หมดเลยเหรอ โยมเข้าใจเลยมันเข้าใจ โอ้ผมไม่คิดอย่างนี้หลวงพ่อมหา ผมไม่คิดอย่างนี้เหมือนกันคุณโยมเลยบอกอุปมาให้ฟัง นะเพราะฉะนั้นโยมจะไปพูดอย่างนั้นนะศรัทธามันจะไม่มั่นคง เดี๋ยวนี้แกก็กลับมาแล้วแกว่าผมคิดผิดไป <laughs> ผมคิดผิดไปเพราะฉะนั้นอนุโมทนานะโยมนะได้มั่นคงตัวเราจะได้มีประโยชน์กับตัวเราเอง อัน เลี้ยงติดคุก กับเลี้ยงตกนรกนี่ใครเห็นกันบ่ได้เนาะแม่นบ่ เฮ็ดเอาเองนี่เนาะแม่นบ่เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วกันนะโยมนะอะไรอนุโมทนาเอาไว้แค่นี้ก่อนเพื่อองค์จะได้พูดบ้างอนุโมทนา